หน่วยรถ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูไฟอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยรถนั่นเองค่ะ วันนี้ครูไฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของรถกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูไฟก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องการเดินทางแสนวิเศษ ต๊อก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  น้องป๊อกเดินทาง วิ่งบ้างเดินบ้าง ท่าทางสนุกดี น้องป๊อกจอมซน ข้ามถนนทันที รถมาเร็วรี่ ดูสิเกือบชน โหเกือบโดนชนนะ มีทางม้าลาย มากมายบนถนน หนูหนูทุกคนข้ามได้ปลอดภัย เราต้องข้ามถนนตรงทางม้าลายนะ จะได้ปลอดภัย สะพานลอยก็ดี มีอยู่ทั่วไป หนูโปรดจำไว้ ข้ามได้ทันที หนึ่ง สอง สาม ถ้ามีสะพานลอยแล้วก็ต้องใช้สะพานลอยนะ รถแล่นมาใกล้ จอดไม่ถึงที่ น้องป๊อกด่วนจี วิ่งรีขึ้นไป โอ้จะทันไหมเนี่ยรอผมด้วยค่ะรอผมด้วย เอื้อมมือเหนี่ยวรั้ง พลาดพลั้งจนได้ จึงตกลงไป ไม่ทันตั้งตัว เจ็บจังเลยอ่ะ ไม่น่าเลยเรา หัวแตกแขนหัก เจ็บหนักน่ากลัว หน้ามืดตามัว ปวดหัวเจียนตาย เจ็บไปหมดเลยอ่ะดูดิแผลเต็มตัวเลย หนูหนูเด็กดี อย่างนี้อันตราย พลาดพลั้งถึงตาย จงได้ระวัง อืมทีหลังจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วว่ะเจ็บมากเลย
อุ๊ย เป็นอะไรอ่ะ
หนูควรเข้าแถว แล้วเดินตามหลัง ขึ้นไปแล้วนั่ง ยืนตามสบาย
จอดด้วยค่ะ อุ๊ย มาแล้ว เราขึ้นรถกันเถอะ ไปหาที่นั่งกันนะ
การเดินทางนี้มีอีกมากมาย เรือแจวรถไฟ เรือเมล์รถยนต์
ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก โอ้นั่งรถไฟสนุกจังเลย ใช่ สนุกมากเลย เย้ ปูนปูน
เครื่องบินลำใหญ่ ไปทุกแห่งหน พาพวกผู้คน เดินทางได้เอย
บายบาย บายบาย เครื่องบินลำใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานของคุณครูสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆตั้งใจฟังนิทานกันไหมนะ ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้ส่วนประกอบของรถกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของรถ ประตู หน้าต่าง เบาะนั่ง พวงมาลัย ไฟหน้า ไฟหลัง และล้อรถค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของรถกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูไฟก็มีเกมสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เป็นเกมทายยานพาหนะ ทุกคนต้องทายว่าเสียงที่ให้มาคือเสียงยานพาหนะใด มีด้วยกันสิบข้อค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย ข้อที่หนึ่ง เสียงที่จะได้ยินนี้คือเสียงอะไร จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ บี เสียงรถพยาบาลนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง เสียงนี้คือเสียงอะไร จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ A การพายเรือนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ เสียงนี้คือเสียงอะไร จับเวลาเลยค่ะ คำตอบคือข้อ C เสียงรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ เสียงนี้คือเสียงอะไร จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ A เสียงเฮลิคอปเตอร์นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เสียงอะไรคะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ C หรือเสียงรถตำรวจนั่นเองค่ะ เกมจบแล้วค่ะ ตอบกันได้ไหมคะ
ค่ะ เกมก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเล่นเกมกันสนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของรถกันไปแล้วนะคะ ส่วนประกอบของรถก็จะมีประตู หน้าต่าง เบาะนั่ง พวงมาลัย ไฟหน้า ไฟหลัง และล้อรถนะคะ ส่วนรถบางประเภทที่เด็กๆเคยเห็น ก็จะมีกระบะหลังด้วยนะคะ อย่างเช่น รถกระบะ รถบรรทุกนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูไฟฝากให้เด็กๆ ทบทวนบทเรียน อ่านหนังสือกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วค่ะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูไฟใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ